แกะจริงๆนะคะ ว่ารถตัดอ้อยต้องออกไปจากเรานี่ต้องทำงานได้ 100% เลย ทีเดียวต้องเสียหายน้อยมากนะคะค่ะวันนี้ก็ สำหรับคนที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็จะมีคำถามนะคะมาถามเพื่อที่จะแจกรางวัลนะคะ เป็น พวงกุญแจนะคะ KCA เป็นลิขสิทธิ์แท้ของเรานะคะ มีไฟฉายนะคะ มีไฟฉายอาจจะไม่เห็นนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ สำหรับท่านที่มาตอบคำถามกับเราในวันนี้จะได้ไปนะคะ เดี๋ยวให้พี่อาทิตย์ถามคำถามแรกเลย ให้เกียรติพี่อาทิตย์ถามคำถามแรกนะคะ ว่าวันนี้เราจะถามคำถามอะไรดีนะ
คำถามแรกนะครับเป็นคำถามง่ายๆนะครับ เป็นคำถามง่ายๆ ก็คือ รถที่เราพามาดูวันนี้ ที่ผมพามาดูวันนี้ กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยมี กี่คัน
ค่ะ
เป็นรถรุ่นอะไร
มีสองคำถามนะคะ
ค่ะ
หนึ่งกี่คันสองรุ่นอะไร
รถรุ่นอะไรนะคะ คำถามที่หนึ่งคือต้องตอบให้ครบนะรถมีกี่คันและรถรุ่นอะไรนะคะ ตอบสภาพตอนแปลงล้อแล้วนะคะ ตอนแปลงล้อแล้วเพราะว่าเราขายสภาพแปลงล้อไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ตอบคำถามเป็นคนแรกนะคะ จะได้อันนี้ไปนะคะ รางวัล ค่ะ คำถามที่สองนะคะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป KCA จังหวัดอะไรอำเภออะไรคะ นี่มีสองคำถามนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป KCA จังหวัดอะไรนะคะ สาขาอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวให้แอดมินดูคนที่ตอบคำถามนะคะ จะให้ดู พวงกุญแจใกล้ๆก่อน จัดส่งฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับท่านที่จะเข้ามาตอบคำถาม นี่เป็น KCA ดีมากเลย น่ารักมาก ห้อยกุญแจรถหาเจอแน่นอน อันนี้ รถรุ่นอะไร เดี๋ยวเราใบ้ก่อน ตอนนั้นเสื้อพาเดินไปแรกๆ มีหัวเก๋งอยู่ ไม่ใช่หนึ่งอันแน่นอน มีอีก ที่เราเดินผ่านอีกหนึ่งอัน นะคะ แปลว่าถ้ามีหัวเก๋งตามจำนวนนั้นแล้วรถต้องตามจำนวนนั้นใช่ไหมคะ ใบ้ก่อน มีคนตอบคำถามมาหรือยังคะ สำหรับท่านใดที่ตอบได้ให้ตอบคำถามใต้เม้นต์หลังจากนี้นะคะว่า คนที่มาเม้นต์เป็นคนแรกของตอบสองคำถามนะคะ ตอบคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ เช่นอันเซอร์ตอบว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดของคำถามที่พี่เต้ตอบพี่อาทิตย์ตอบถามไปนะคะ อันเซอร์ก็จะได้ไป นะอันเซอร์จะมาแล้วก็คนต่อไปมาตอบเป็นคำถามของอันเซอร์นะคะคำถามที่สองถามว่าอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรนะคะ ก็จะได้ไปนะคะ ก็ ค่ะทวนคำถามค่ะคำถามแรกนะคะ1รถตัดอ้อยวันนี้ที่พามาดูรีฟอร์มอยู่มีกี่คันและเป็นรุ่นอะไรนะคะคำถามที่1คำถามที่2ก็คือตอนนี้อันเซอร์พามาดูการรีฟอร์มรถตัดอ้อยที่ สาขาของจังหวัด และอำเภออะไรนะคะที่ตอนนี้เป็น2คำถามนะคะจะได้อันนี้รางวัลหนึ่งท่านที่ตอบคำถามจะได้2อันนะ ให้2รางวัลนะคะ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณพี่อาทิตย์นะคะที่สละเวลา นะคะกำลังจะดูรถตัดอ้อยเลยเมื่อกี้แล้วเราดึงตัวมาเป็น ผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ก่อนนะคะถ้าสำหรับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทัก inbox เข้ามาถามได้นะคะพี่อาทิตย์ก็พร้อมจะให้คำตอบอยู่นะคะหรือว่าทักมาถามอันเซอร์ก็ได้นะคะว่ารถราคาเท่าไหร่ เป็นรุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใครสนใจรถตัดอ้อยก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเราไม่ได้มีแค่2ตัวนี้นะเรามีตัวอื่นๆอีกนะคะเดี๋ยวเธอจะแนะนำให้นะ ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่อาทิตย์มากนะคะที่
ครับ
เป็นเกียรติให้มา ให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ
ครับ ยินดี ยินดี ยินดีเลยครับยินดี
ค่ะใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทัก inbox ได้ตลอดเลยนะคะมีคนแอดมินคอยตอบอยู่นะก็นี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ YouTube ของเราก็จะลองไลฟ์สดใหม่นะคะวันนี้หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดมุมหรือว่าแสงอะไรยังไม่ค่อยได้ก็ขออภัยด้วยนะเป็นครั้งแรกให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะก็ ไปค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมมาตอบคำถามกันนะอยากแจก
สวัสดีครับ
อันนี้
เฮียแล้ว